สวัสดีครับผมoPandakunGoนะครับก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการผ่านด่าน OD-EX-6 นะครับ โดยที่ด่านตัวนี้เนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่ง ด่านเนี้ยจะมีพายุทรายนะครับแต่ว่าพายุทรายเนี่ยจะมี2ทิศทางนะตอนแรกเนี่ยจะพัดจากซ้ายมาขวา แล้วพอตอนผ่านถึงจุดหนึ่งปุ๊บ มันจะเปลี่ยนมาพัดจากบนลงล่างแทนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องดูตำแหน่งการวางให้ดีทีนี้ทางเข้าฐานเราคือจะมีตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะ มอนส่วนใหญ่อะจะเดินมาแล้วก็เข้ามาต้องบอกว่ามอนแทบทั้งหมดเลยครับ มอนทั้งหมดเลยจะเดินมาตรง2เลนตรงกลางนี้นะแล้วก็เข้าฐานเราตรงนี้ไปนะครับ แต่ทีเนี้ย ไอ้ดงรอบนอกเนี่ย มันจะมีเจ้าตัวนี้อยู่ครับเพิ่งโผล่มาในด่านนี้นะก็คือจะเป็นเจ้าตัวถือธนูแบบสีแดงนั่นเอง ตัวธนูเนี่ยก็คือมีเอฟเฟกต์มีความสามารถก็คือว่า มันล่องหนตลอดเวลา แล้วก็ ถ้ามีตัวไหนของฝั่งเรารวมทั้งกับระเบิดด้วยเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพายุทรายจะโดนมันยิงด้วย damage ที่แรงมากๆนะครับอย่างระเบิดเลือด 4,000 อะไรเงี้ย ไอ้ธนูเนี่ยยิงนัดเดียว ระเบิดหายนะครับ ก็ ต้องระวังนะตัวนี้ส่วนตัวที่เหลือก็จะ มีมอนทั่วๆไปนี่แหละที่เราก็ต้องเอา damage หมู่ไปตีเหมือนเดิมนะ กับเจ้าตัวนี้ตัวถือหอก ซึ่งถ้าเป็นด่านปกติเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ แต่ว่าด่าน challenge นะครับ คือตัวถือหอกเนี่ย แบบสีแดงเนี่ย จะล่องหนได้ นั่นหมายความว่าเราต้องไปยืนบล็อกมันเท่านั้นถึงจะทำ damage ได้นะครับแต่ทีนี้ด่านเนี่ยมันมีให้ตัวระเบิดมาด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ยอมเจ็บตัวนิดนึงแล้วกดระเบิด2ลูกให้มันตายไปเลยนะครับประมาณนั้น ทีนี้มาดูตัวละครที่ผมใช้กันอ้อแล้วก็เนื่องจากว่ามันสามารถเล่นวิธีเดียวกันได้นะเพราะฉะนั้นผมเล่นเป็น challenge ไปเลยนะครับ ตัวละครที่ผมใช้จะเป็นตามนี้นะNearl Cuora เนี่ยมีหน้าที่เอามายืนบล็อกมอนทั้ง2เลนนะครับให้ใช้เป็นตัว Defender หรือใครก็ได้ที่มันมี ค่าบล็อก3อะครับแล้วก็เลือดเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าเราจะเอามายืนบล็อกเจ้าตัวถือหอกนั่นเอง ส่วน Shirayuki กับ Pinecone เนี่ยอันนี้ก็เป็น damage หมู่นะครับใครใช้เป็น AOE Caster ก็ได้นะแต่ผมใช้เป็น Shirayuki กับ Pinecone นะครับเป็น AOE Sniper กับ Sniper สาย shotgun นะ แล้วก็ Sussurro อันนี้เอามา heal นะครับส่วน Specter อันนี้เนี่ย ก็อย่างที่บอกไปว่า มันมีเจ้าตัวถือธนูใน map นี้ด้วย แล้วมันจะเดินวนรอบ map เลยครับ เพราะฉะนั้น มันจะเดินทิศทางไม่เหมือนกับมอนตัวอื่นผมเลยเอา Specter นี่แหละไปยืนขวางแล้วก็ฆ่ามันเลยนะ แล้วด้วยความที่ว่าไอ้เจ้าตัวยิงธนูเนี่ยไอ้ตัวถือธนูเนี่ย มัน Attack ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดแบบว่ามันตีระยะประชิดกับเรานะ ถ้าเกิดตีระยะไกลอะ damage แรงมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันแบบยืนประชิดกับเราเนี่ยก็คือ ไม่มีปัญหาอะไรนะ Specter สามารถยืนเองได้นะครับแบบว่า ตีเองได้เติมเลือดเองได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิด ไม่ไหวยังไงเอาตัวอื่นมาเพิ่มได้นะครับเอาตัว damage มาเพิ่มก็ได้นะเอาตัว heal มาเพิ่มก็ได้ นะครับแล้วก็ตอนเจอกับเจ้าตัวถือหอกเนี่ยเอาตัวมาบล็อกเพิ่มก็ได้นะใช้แค่ตัวบล็อก2ก็ได้แล้วครับเพราะว่ามันจะมาทีละ2ตัวนะ ส่วน Specter เนี่ยอันนี้ใช้เป็นตัวที่สามารถยืนเองได้อย่าง Mountain ก็ได้นะครับหรือว่า Mudlock อะไรเงี้ยก็ได้นะ Thorn ก็ได้นะครับ หรือว่า Hellraker หรืออะไรพวกนี้ที่มันแบบฆ่าเป็นตัวๆทันก็ได้หรือจะเอาแบบยืนบล็อกแล้วตีทีเดียวก็ได้อย่าง Mountain Blaze Mudlock อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับก็ไปลองดูที่ยังเหลืออยู่เพิ่มได้ปรับเปลี่ยนได้ยืมเพื่อนได้นะครับไปลุยดีกว่า อ้อลืมบอกไปว่าถ้าเร่ง DP ไม่ทันยังไงเอา Vanguard มาใช้ก็ได้นะครับ เอามาเร่ง DP ในตอนแรกแล้วเดี๋ยวตอนหลังก็ถอนออกไป โยนขวางไอ้ตัวถือหอกก็ได้นะ ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้ของผม DP พอนะผมก็เลยไม่มีปัญหาอะไร เนี่ยสังเกตดูว่าไอ้ตัวถือธนูเนี่ยมันจะเดินวนรอบฉากนะครับ แต่เรายังไม่ต้องสนใจมันตอนนี้ก็ได้นะ นี่ผมลง Pinecone มาตรงนี้นะครับ
ここですか？
อันนี้ผมลง Specter ลงตรงนี้นะ ดูให้ดีนะครับว่าตรงไหนที่โดนพายุทรายนะอย่าโดนนะครับถ้าอยู่ในพายุทรายนี่คือโดนไอ้พวกนี้ยิงทีเดียวตายเลยนะ เนี่ยสังเกตดู Specter ผมมันยืนรับสบายๆนะครับไม่มีปัญหาเลยนะ เลือดก็รีขึ้นมาเองได้นะครับ ถ้าใครใช้ Mountain อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะที่บอกไปที่บอกในหน้าจัดทีมครับนั่นแหละตามนั้นเลย ที่ผมเอามาฮิวตัวอื่นนะ ตรงนี้ผมวางระเบิดนะครับวางระเบิดได้วางเลยนะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า ไอ้ตัวนี้มันเล็งยิงใส่ มันยิงระเบิดเราได้นะ ถ้าระเบิดเราไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพายุทรายแต่ถ้าเกิด ระเบิดมันอยู่ในหญ้าเนี่ยต่อให้อยู่ในพายุทรายก็ไม่เป็นไรนะครับ
指示をどう気兼ねを引く。はい。
ตรงนี้ระวังมอนหลุดนะ
バッテリーはまだまだ持ちますよ。
เดี๋ยวตรงนี้พายุทรายจะเปลี่ยนทิศทางแล้วนะครับ จะเปลี่ยนเป็นข้างบนลงข้างล่างแทนนะ ตรงนี้ฆ่าเสร็จแล้วถอนได้เลยนะครับ ระเบิดก็เหมือนเดิมนะวางได้วางนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรารอให้ตัวเดี๋ยวมันจะมาเดินสวนกันตรงกลางใช่ไหมครับเรารอให้เอาเจ้าสองตัวเนี้ย มันโดน มันไปยืนชนกับ Cuora กับ Nearl ก่อนนะเรา กดระเบิด2อันพร้อมกันนะครับ อันนี้สิ นี่
私がついている。
เอาจริงผมไม่น่าใช้ระเบิดตรงกลางสักเท่าไหร่เลยเพราะว่ามันรีช้านะเพราะว่าเพิ่งลงใหม่ ไม่เป็นไรแหละ
私ならここに。
ตรงนี้ก็ กดเป้งมานะครับ
戦いだけに気を取られないで。
เคลียร์มอนออกนะ
気兼ねよ。引く。
อ่ะตรงนี้ ผมลง Specter มา
私を呼び起こしてくださったのは
ปุ๊บ กด
あなたですね。
เรียบร้อยครับเท่านี้เองนะด่านนี้ คืออย่างที่เห็นเมื่อกี้ Specter ผมมันรีกลับมาทันพอดีใช่ไหมผมก็เอาไปโยนแล้วก็กดระเบิด2อันโดนตุ้มๆเรียบร้อย แค่นี้เองเสร็จแล้ว นะครับสำหรับด่านนี้เนาะ ก็น่าจะไม่ได้ลำบากอะไรมากนะครับแค่ว่า
作戦終了っと。
ถ้าตัวที่จะยืนชนเนี่ยมันยืนชนไม่ไหวจริงๆก็เอาตัวอื่นไปยืนเพื่อบล็อก
ドクターも少し休んでて。こんな大変な任務ばかりじゃ
แล้วก็กดระเบิดเลยก็ได้อย่างที่ผมเอา Specter ไปโยนเมื่อกี้นะที่ในทีมมันเหลือเยอะนะครับเอาพกตัวไปโยนก็ได้นะ
体が持たないよ。
หรือว่าตอนจัดการกับเจ้าตัวยิงธนูเนี่ยก็เอาตัวไปรุมตีกันก็ได้เช่นกันนะครับแค่ระวังเรื่องตำแหน่งยืนแค่นั้นเองนะอย่าไปยืนในพายุทรายนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับด่านนี้ใครชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย